รายการที่ สิบ วันที่ สิบสาม มกราคม หกแปด บริษัทได้รับสินค้าจากบริษัท โซนี่ อินดิชั่น จำกัด ครบตามจำนวนที่ได้สั่งซื้อไว้ตามใบสั่งซื้อ วันที่ สิบ มกราคม หกแปด ได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ จากบริษัท โซนี่ อินดิชั่น จำกัด เข้าระบบ Procure to Pay คลิกซื้อเชื่อ คลิกเพิ่ม ใส่วันที่เอกสาร วันที่ สิบสาม มกราคม สองศูนย์สองห้า ชื่อผู้จำหน่าย บริษัท โซนี่ อินดิชั่น จำกัด มาตรงที่ค้นหาเอกสาร พี โอ คลิก บริษัท โซนี่ อินดิชั่น จำกัด ประเภทภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แวต แยกนอก ยอดที่ต้องชำระยอด สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ กดบันทึก